มา เอิด หนึ่งห่วงยังอีกสามห่วงเอาบ่เอาว่าสั่นสามห่วง <laughs> โอ้ยอุตส่าห์เว้าย่องอยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> บ่เก็บให้ซ้ำเนาะ เออไอ้บ่าวนี่ก็ได้บ่เอาใจนักพากย์จังหน่อยตัวนี้นะ เอาเฮ็ดหยุ่มเข้าไปหยุ่มเข้าไปคำเดียวโลดทำนั่นนะ ตั้งใจว่าสิมานำหารถไอ้โตเก็ตศูนย์ มาเจอเก้าสามพี่น้องเอ้ย เอา ติดตามกับปาวีที่แดนลาวอีกเทื่อนึงพี่น้องสำหรับบรรยากาศรถเกี่ยวทงไฮ่ทงนา เออนี่ละคันเจ็ดศูนย์ไปทางใดเนาะนี่ว่าสิมาเบิ่งคันเจ็ดศูนย์พี่น้องมาเจอ อ่าเก้าสามจีรุ่นนี้ อ๋อ เขาเราก็เป็นมากดีแท้วะ เออ เบิ่งเขาคนก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง พุ่นนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว เออโอ้พอดีเพิ่นกำลังเอาเขาลงใส่กระสอบพี่น้อง เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้มีหอดงัวหอดควายตัวนี้ เออ เด้กำลังเอาเขาใส่กระสอบ เออ เจอกันอีกแล้วเนาะ ไอ DC เก้าสาม จี นี่นะ เอ่อเอ่อเปิดประทุนบ่โอ้มีหลังคาแล้วเด้อ <laughs> เออเดี๋ยวเราจะเบิ่งหลังคาเพิ่นโอ้หลังคาเพิ่นแต่งโหมดใดเนาะเนาะ เออ เออหมู่ก่อนนี่บ่มีบัดนี้เพิ่นสงสัยแต่งใส่ตามหลัง สลับหลังคาเพิ่น อ้าวเรียบร้อยต่อไปมาติดตามรับชมการเกี่ยวของเพิ่นอีกทีหนึงก่อนบัดนี้ เรียบร้อยออกเดินทางต่อนี่ หลังคาแต่งของเพิ่นนะพี่น้อง โอ้อยากสู่แสง เอออยากสู่แสงหน่อยหนึง <laughs> ลุยต่อเอาเดี๋ยวเราจะติดตามรับชมอีกว่าเพิ่นจะไปเกี่ยวให้ใดอีกโอ้เขานะพี่น้อง จะเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าได้พี่น้องแต่บ่แน่ใจว่าข้าวเจ้าพันธุ์ใด เอ่อพันธุ์มะลิหรือลิหรือบ่ลิบ่แน่ใจ เออ เขางามเนาะเขาห่วงใหญ่เว้ย เออ สุดยอดเลยเบิ่งเป่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป่าก็บ่แม่นเป่าบักรุ่นร้อยโลเพิ่นบ่จักเป่าเพิ่นนี่นะ ต้องได้หามสองเป่ารุ่นนี้นะ คุณนะ โอ้เขากับ มาเจอกับเขาเขาดิบบาดนี่เจอกับเป่าใหญ่อีกจังเบิ่งเจ้าอ่ะ <laughs> เออ โอ้ยคือสิแล่นนำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ขี้ตม <laughs> ว่าสิมาแล่นนำรถเกี่ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึง แล่นก็แล่นได้อยู่แต่ว่าต้องแล่นนำคันหน้าไปแหล้วอาจจะไกลหน่อยนึงพี่น้อง เอา เบิ่งอยู่เขาก็เขาเขาตั้งพี่น้องเขาตั้งบางๆ โอ้สิแล่นทันบ่เนาะบัดนี้เนาะ อ่า กับไอ้เจ้า ดี ซี รุ่นนี้บ่ได้หยุมดอกพี่น้องเอ้ยขวดใส่ปากเอา <laughs> เคี่ยใส่ปากเอา เออโกยใส่ปากเอาเอาโกยโกย ไอ้ยะไปทั้งหญ้าทั้งเขาเลยพี่น้อง เฮ็ดจังได สอดพุดมาถอยอ่าเจอกับไอ้บ่าวเปิ้นอีกงานหนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นไอ้บ่าวเปิ้นแหละเอา เฮ็ดจังไดวางลง ไป แล่นเชียงข้าง เห็นแต่ตาปลอโซเฟอร์ก็ได้ ส่งรอยยิ้มให้บาทหนึ่ง ไอ้บ่าวน้อย เออ เอาปวดใส่ปากเอาบาทนี่ โอ้ แล่นอยู่คันนาอาจจะทุลักทุเลหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เออเพราะว่าลงลุยตมใกล้ๆคนบ่ได้เอาอยู่ไกลๆนี่ละวะ <laughs> เอ้ย ไป โอ้เชียร์เข้าไปเชียร์เข้าไป อย่าให้มันเหลือ เออคันเจอเขาล้มแล้วก็ยุงขึ้นในเพิ่นนะเด้อ เอ้ยจังหวะนี้ไปบ่ได้ <laughs> แล่นนำบ่ทันแล้ว เออเอาบางจังหวะนี้โอ้เขาเพิ่นเอ่อเป็นมากดีเถอะวะ เออห่วงใหญ่เด้อพี่น้องเว้าแล้วเว้าอีกแล้วห่วงใหญ่อีหลี เออ ไป สุดแล้ว เออหมดบนสิย่างแล้วบัดนี้เฮานะ ข้างัวเด้อบ่กล้าไปยันงัวเตะ <laughs> จนงัวสิยันลงคันนา เออ งัวกับงัวเจ้าของนางัวโจทิน เอาเบิ่งไกลๆนี่ก็ได้หรอกโอ้ทางหลังออกอย่างสวยหรู เออ เฟืองเพิ่นใหญ่ลงใส่ต่อเฟืองกลางร่อง เนียนๆเลย เอา หน้าบางๆ เออเขาตั้งบางๆแบบซีนี่แอบเอาเปิ้นนี่หวานเจี๊ยบคือเก่า เป็นจังไดมา ไปเดี๋ยวเขาก็สิย่างลัดทางด้านหน้าอีกบาทหนึ่งพี่น้อง อู้ ถือว่าหลายอยู่เด้จุดจุดนี้นี่ ที่เขาเห็นทางหน้าแดงๆหันกระเมียนแหละฮะนะ เออ ก็จะทายจักเล็กจักน้อยแล้วก็จะสรุปให้ทุกท่านได้ติดตามได้รับชม เอ่อ อยู่ในพื้นที่นี้นะตรงห้าพี่น้องเอ้ย หนึ่งไร่ก็ห้าแสนกีบ เอ่อราคาเก่าราคาเดิมเนาะ ห้าแสนกีบกับประมาณเอ่อเจ็ดร้อยกว่าบาทหากว่าเป็นเงินไทยก็ได้ เอา อย่างละทั้งนาเบิ่งเพิ่นอีกแป๊บหนึงก่อน ก็อยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกาพี่น้องเออเดือนพฤศจิกาปีสองพันยี่สิบห้า เอาบรรยากาศตรงไห้ตรงนามาให้ทุกท่านติดตามและรับชมอีกเทื่อหนึ่งสำหรับรถเกี่ยว DC เก้าสาม จี พี่น้องมาหับใส่ตรงไห้ตรงนาอยู่สปปลาว เออรู้สึกว่าพอจะมีการไล่หนูพี่น้องเอ้ย <laughs> รอบสุดท้ายเด้มักเจอหนูนะ จะจะได้วางลง จึก ติดติดบาทหนึ่งก่อนปั้น ตามคันนา แบบนิ่มนวล slow motion <laughs> โอ้ยปานโตเต้าเนาะ เวลามันขึ้นนั่นเฮ็ดคอโกงกงงอยู่หั่นนะพี่น้องเอ้ย เอา มาติดตามรับชมเอาแลนมาจากไหนบาทนี่ <laughs> เออ มาซื้อใดแลนซื้อนั่นเลยวะ เออ เอา จังจังหวะนี้มีคันนาอีกวะ โอ้สิเป็นตาแลนเชียงคางบ่ คันนานี่ก็มีแต่ขุมพี่น้องเอ้ย เออ ปานปากสร้างพี่น้อง <laughs> โอ้ยปากสร้างมันคือบ่เป็นจังซี่นะปากสร้างมันก็ต้องเป็นงวงตัวแม่นบ่ <laughs> เออ เออบ่ได้คือขี้สร้างนะตอนบ่ทันมีหลังคานะคือขี้สร้างอยู่พี่น้องอ่าใส่หลังคาแล้วก็บ่คือสร้างพอปานใดเนาะ เอารุ่นนี้เดิมๆมาจากโรงงานพี่น้องเอ้ยเอ่อปากสองเมตรแปดสิบ สำหรับไอ้เจ้า เก้าสามจีนี่เนาะ เอามาเบิ่งจังหวะเพิ่นถอย ว่าเมื่อกี้นี่เพิ่นเรียนลัดมุมหลายโพด เออ เจอกับเขาตั้งหวานเจี๊ยบมา โอ้ห่วงเขาสุดยอดเลย จวดให้จังไหนแลนปุดเออ จวดมา ถอยตั้งลำ เอาทางนี้มาเลยมั้ง เออ นี่ วัดใส่ปากอย่างเดียว บ่ได้สนใจหยังเออเออไอ้บ่าวเพิ่นนี่ประทับใจเขาตั้งแบบซี่นี่ มักแห้งแล้วว่าซั่นเด้ เออ เชิบ เอาเคลียร์เข้าไปเคลียร์เข้าไป ยำยำอื่นโลดเออ ใส่ใจขนาด เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆนี่คือว่าใหญ่อยู่ <laughs> เกือบสามเมตรพุ่นแหละปากเพิ่นน่ะ อ๋อเอามาแล่นเชียงข้างเพิ่นโอ้ใกล้โพดพี่น้องแล่นบ่ได้ เออ เดี๋ยวให้เพิ่นมารอบใหม่ก่อนคือว่าอยู่ใกล้โพดเว้ย เออย่างตามหลังก่อนหน่อยนึง เขากับเบิ่งปางนึงดอกหว่าบ่ได้นาเพราะบันไดเขาเพิ่นน่ะ เออก็จีเลี้ยวไว้อยู่ดอกสลับนาจุดนี้นี่ นี่ อันนี้ก็แม่นมานำรถเจียวได้พี่น้องเอ้ยนี่โอ้กิจการรถเจียวดีผู้ใดมีรถเจียวพี่น้องเอ้ยสปปลาวนี่ตัวใดนาหันจักไร
โอ้สี่ไร่ห้าไร่นะ
สีไรหาไรบ่นะโอ้ถ้าถ้าต่อคิวต่อไปนี่เลยแม่นบ่
บ่บ่ยังอีกคิวผู้หนึงแล้วจึงต่อไป
โอ้โธ่ จนได้มาเอ่อ มีลูกค้ามาถ่าคิวพี่น้องเอ้ย เออถือว่า ช่วงนี้ช่วงกำลังเร่งรีบผู้ใดก็อยากเกี่ยว ว่าเขามันอยากลงแดแล้ว <laughs> เอออีกอย่างหนึงก็ย่านฝนห้ำแด เออก็ต้องได้เกี่ยว เออผู้จัดการรถเกี่ยวคนก็เตรียมไม้ท่าตีหนูพร้อม <laughs> เออหนูลาย เออ แม่นว่ะเออตัวทำแข้งก็มีแม่นบ่
เออมาไล่ซอยกันเด้อ
เออโอ้ยพุ่นเจ้าของหน้าเพิ่นก็ไล่เก็บเขาอยู่พุ่น โอ้ได้เขางามเด้ได้เขาหลายเพิ่นบ่อยากให้เฮียนเลยแหละ เออ เอาเดี๋ยวมาลุ้นช่วงท้ายๆเวลาเขาจ้อนๆพุ่นแล้วจังจะได้ไล่หนูก็ได้ เฮ้อ มาจากไหนน้อบาดนี่ไอ้ไอ้บ่าวเปิ้นนี่ <laughs> เอ้ย เอามาจากไหนบาดนี่ เย้ โอ้นามันนามันแซกพี่น้องเออนาบ่เป็นสี่เหลี่ยมแท้เนาะเป็นห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมสำหรับนาให้นี่นะเพิ่นก็ได้ได้แล่นลัดมาแบบนี้เลย พุ่นเบิ่งไหม <laughs> คันนาอยู่ทางพูนแล้วเพิ่นแล่นลัดมาแล้วเพิ่นยังจะมาไล่เก็บแกนี่อีกตามหลัง โอ้ เจ้าของนาเพิ่นก็ได้เขาเป็นกรรมพุ่นได้หั่นน่ะ <laughs> เออ มา รถนี่ควัด เอาสามเหลี่ยมนี่ก่อนบ่หรือว่าจะแล่นซื้อจึดเลยบ่หรือจังใด ถอยเด้อ เออ เอาจังใด ลัดเขามาทางนี้เลยวะ <laughs> โอ้เขาบางๆไปสิแล่นทันมันบ่นี่เนาะ แล่นทันบ่ ทันหรือ <laughs> โอ้ยางกันนาหกโคตรพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วแล่นบ่ทัน ไป โกยใส่ปากอย่างเดียวไอ้บ้าเอ้ย โอ้สุดยอดหลาย ต้องนำไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งซะก่อนจังจะเห็นจะจะ โอ้ เฮ็ดจะได้หัน ผักยางผักกันจอง โอ้โธ่ถือโอกาสเก็บผักกันจองพร้อมพี่น้องเอ้ย อันหนึ่งผู้มาท่ารถท่ารถไปเกี่ยวหน้าเพิ่น แต่ว่ามาเห็นผักกันจองเพิ่นก็ถือโอกาสเก็บผักไปนำเลยว่าซั่นเด้ เอา ก็เป็นยาดีผักก็ได้ สมุนไพรสั้นยอดแหละโอ้ปาโถ นี่ นกหยังวะนกเจ้ามั้งเนี่ย เอา มารับชมกันต่อพี่น้องเอ้ย เออ เอา ยุ่มใส่ปากอีกบาทหนึ่งมึงดู เด้ อยู่ไกลพี่แหละซุ่มเอาพี่น้องบ่แน่ใจว่าชัดเจนบ่ เอาขวดเข้าไปขวดเข้าไป เมื่อยแล่นแล้วมือนี้นะ แล่นน้ำบ่ไหวแล้วนาไปตมนี่นะ เออ ยืนนำคณะเอา เอ๊ะขวดเข้าไปขวดเข้าไป ไอ้ยาเออ โอ้เป็นหยัง เจอนกวะ โอ้โถโซเฟอร์เจอนก เออกำลังมาสิลงแลนตีนกว่าท่านเด้อ <laughs> โอ้ยโซเฟอร์กันห้านี่ก็ยัง <laughs> ก็ยังอยากไล่นกว่ะ เออ โอ้ ไป ไล่น้ำมันทันดอกนกมันมีปีกอ่ะมันบ่คือหนูเด้อคันหนูยังว่าได้ไล่อยู่เลยนกมันติล่ะ มันบินไปกันแล้วเท่านั้นแหละ เอาใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยให้นี่นะ โอ้ผู้เก็บผักก็เก็บไป เออ ผู้จัดการรถกับพูน ผู้จัดการรถก็ได้ถือไม้จอบตีหนู <laughs> เออเออบรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง เออช่วงเดือนพฤศจิกาปีสองพันยี่สิบห้า เขาตั้งลักษณะนี้นี่ อ่า ข้าพเจ้าก็แล่นนำบ่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> เออคันเขาล่มนี่พอจะได้เบิ่งยาวๆอยู่เขาตั้งแล้วบ่ไหว รถบ่ทันรถรถไว เออแล่นไวอีหลีพี่น้องคันนี้นะรู้สึกว่าจะมีอยู่คันเดียวพี่น้องสำหรับอยู่ในพื้นที่นี้เนาะสำหรับ DC เก้าสาม จี รุ่นนี้เดิมๆจากโรงงาน มารับใช้อยู่ทงไงทงนาสปปลาว เออ คักหลายพี่น้อง เอ่อหยุมหยุมหยุมเข้าไป ขวดขวดเข้าไป เออ ไหลหนึ่งห้าแสนกีบพี่น้องสปปลาว เออราคาเก่าราคาเดิมไม่ว่าจะเป็นนาปีหรือว่านาแซง เอ่อนาปีหรือนาปังฮะละวะ เอ่ออยู่ในราคาเก่าราคาเดิม หับใส่และบริการตรงไงตรงนาก็ไอ้เปาเปิ้ลสลับ DC เก้าสาม โอ้ อันผู้เก็บผักกั้งจองนี่เนาะ เอาไปกินแล้วเอาไปขายว่าผักขนา เอาไปกินแล้วเอาไปขาย โอ้เอาไปกินก็เอาลายเทศนา เออ วาย มันก็ต้องได้แบ่งให้มือกล้องแน่เด้ <laughs> เอาไปลวกอ่าไปยังเกาะไปปิ้งตำแก้วแซ่บไปยังเนี่ยแม่นบ่ โอ้โธ่ผักกันจองพี่น้อง จังซั่นล่ะบ่ มื้อนี้คุ้มค่าแล้วเจ้าเอาเมื่อซะ บ่ต้องบ่ต้องนำบ่ต้องเอาไปก็ได้ <laughs> บ่ต้องบ่ต้องไปเกี่ยวก็ได้เขามื้อนี้ได้ผักกันจองแล้วคุ้มค่าแล้วเด้อเออโอ้ เอารับชมกันต่อพี่น้องเว้าหยอกนัวหัวม่วนกันไป สำหรับบรรยากาศทงไร่ทงนา จังซี่แหละพี่น้องสปป.ลาว เออ ไป มื้อใดได้ลงไร่ลงนาแล้วก็ สนุกสนานเพลิดเพลินลืมมืดลืมค่ำไปเลยเออมื้อใดนั่งเฮือนอยู่เฮือนลาๆก็โอ้ คือนานค่ำแท้บัดว่าบัดมาจังซี่แหละแป๊บเดียวค่ำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่อยค่ำลงแลงเหลือสี่หรือห้าโมงห้าโมงกว่าแล้วพี่น้องเออบรรยากาศแดดอ่อนๆตอนแลง เอาเป็นจังใดปานโตเต่าเดี๋ยวบ่ไกลๆลักษณะนี้นะ <laughs> เออ เอา เออ ปานโตปลาฝานี่แหละมา เป็นจังใดหมดบ่หั่นน่ะเที่ยวสุดท้ายบ่หั่นน่ะอันดอนสำนันหนึงน่ะ คือว่าปากกว้างอยู่เกือบสามเมตรพุ่นปากเพิ่นน่ะเอา หยุ่มเข้าไปหยุ่มเข้าไป เออ ดี เรียบร้อยสลับล็อกกลาง ต่อไปแล้วมาต่อล็อกทั้งข้างบาทนี่เอาเกี่ยวหอดผักกันจองบาทนี่ ไปไส เออยังเลี้ยมอีกห่วงเดียวก็เลี้ยมให้สมบ่ ป้าถูกใจทว่าไอ้เปาเปิ้นนี่ว่ะ เออ บริการทุกระดับประทับใจคือกันละไปเออสำหรับ ปีใดปีนั้นเนาะเจ้าของนาเพิ่นได้ติดใจจองเออจนได้สั่งจองรถคันอื่นบ่เอาดอกเอารถไอ้บ่าวเปิ้นนี่แหละเพิ่นว่า เออเกี่ยวได้พุ่น สองสามห่วงนี่ก็ได้ไปนำเก็บ เออเอาสงสัยจะตีโค้งมาแล้วเข้ามาจุดอ่าสามเหลี่ยมนี่เลยมั้ง เพราะว่านาเพิ่นนามันแซกเด้เนาะนาของเพิ่น เป็นห้าเหลี่ยมบ่แม่นนาสี่เหลี่ยม เอากินข้างก่อน เอาเฮาเบิ่งไกลๆอยู่พี่ก็ได้พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นมักสิแล่นมาทางนี้ดอกจังค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึง <laughs> เออดักอยู่พี่แหละเฮานะ เมื่อยย่างแล้วเออเอ้ย ว่าสิบ่ถ่ายแล้วอดถ่ายบ่ได้พี่น้องว่าสิมาตามหาเจ็ดศูนย์มาเจอเก้าสามก็เลยเบิ่งเก้าสามนี่ซะก่อน เอออีกบ่ช้าบ่นานก็คือสิหมดฤดูไปแล้วแหละบาดนี้คือสิบ่โดนละเพราะว่าอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกาเลยเด้ช่วงกลางๆไปแล้วช่วงท้ายช่วงกลางไปแล้วเด้ เออ เขาก็เริ่มอยากเหลือน้อยแล้วเด้ผู้ใดจะอยากแล้วไปแด่เพราะว่าอยู่สปป.ลาวนี่บ่แม่นว่าสิเกี่ยวแต่รถแต่ผู้เกี่ยวมือนี่ก็หลายเอาจักรตัดหญ้าเกี่ยวก็มีจังซี่นะ เออมาวางลง กันข้างนี่มาเลย เออ กินขอบนี่มาเลย เออ เข้ามาถอยหลัง <laughs> เออซุ่มออกหรือซุ่มเข้าเออเอามา คิดว่าบ่น่าจะฮอดเฮามั้งเพราะว่าถอยหลังมาไกลแล้ว โอ้ยยุ่มเข้าใส่ปากย่างสวยโลพี่น้องเอ้ยเอา ย่างนำอีกบาทหนึ่งลองเบิ่ง ว่าจังใด จังหวะนี้ ถอยยาวๆเลยแม่นบ่ เอ้ยปากเดิมๆพี่น้อง ถอยยาวถอยยาว เราก็จะตั้งลำมาใหม่ เฮาก็บ่จำเป็นต้องย่างนำไปก็ได้ <laughs> ถ้าอยู่จุดนี้แหละ เออสามเหลี่ยมทองคำนี่ละวะ เออ เฮ็ดจังใด ยุ่มเข้าไปยุ่มเข้าไป ยุ่มเข้าไป เอ้ย ประทับใจ ประทับใจเจ้าของนา เออประทับใจทั้งผู้เบิง <laughs> แต่ว่าสิมีผู้ประจับประทับใจนักพากย์บ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา พาทุกท่านติดตามรับชมบรรยากาศ เอ่อสปป.ลาวพี่น้อง ปีสองพันยี่สิบห้า ให้ทุกท่านติดตามได้รับชมไปนำ ทงไงทงนาแหละคือว่าหั่นแหละวะ เอาเฮ็ดจังได อันนี้ต้องได้โยกสองเทื่อพุ่นบ่จังสิหมดนี่ปาดนี่ เออ เออมาเลียดเปียดปาดขี้ตรงก็ได้ มา เออ หนึ่งห่วงยังอีกสามห่วงเอาบ่เอาว่าสั่นสามห่วง <laughs> โอ้ยอุตส่าห์เว้าย่องอยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> บ่เก็บให้ซ้ำเนาะ เออไอ้เมานี่ก็ได้บ่เอาใจนักพากย์จังหน่อยตัวนี้นะ เอาเฮ็ดยุ่มเข้าไปยุ่มเข้าไปคำเดียวโลดทำนั้นนะอย่าบอกเด้อไอ้เสือขาวนี่ก็ได้ <laughs> มานำรถเจียวเดี๋ยวจังหน่อยเขาจะบ่ไปเจียวให้เจ้าเด้ เอาเฮ็ดจังไหน ยังอีกเงาหนึ่งเก็บเงานี่เด้บ่เก็บวะ เด้เอาได้แม่นี่ <laughs> เออโอ้เพิ่นสิเอาอยู่เพิ่นว่าหั่นน่ะโอ้ยพอแต่บอกหลายเพิ่นว่าเด้เอาเรียบร้อย เออไอ้บ่าวเปิ้นนี่ ไปไสบาทนี่เออ โอ้เท่หลายเท่หลายสุดโหดยกโป้ได้แม่ ยกโป้ดูเออ ซั่นละบ่เด้เพิ่นปล่อยรถไปแล้วก็เพิ่นก็ขึ้นมาเบิ่งถังเขาเซ้ย ว้ายคือว่าเฮ็ดเท่แต่ว่าไอ้บ่าวนี่ว่ะ ว่าเอาจังใดเสียวเข้ามาลงก่อนบ่หรือสิไปเกี่ยวให้ใหม่เลย บ่แน่ใจเพราะว่าเห็นเพิ่นขึ้นมาเบิ่งถังเขาอยู่เมื่อกี้นี่ เอาเดี๋ยวนำเบิ่งอีกแป๊บนึงพี่น้อง เออสรุปแล้วเพิ่นก็มาลงให้ใหม่ก่อนมาซั่นเด้เข้าไงบ่ทันได้เตรียมถังดีเออบ่ทันได้เตรียมอุ้มดี ลงให้ใหม่ก็จะเกี่ยวอยู่ประมาณเดียวกันเนี่ยพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้เขาก็จบไปกับบรรยากาศของไฮไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจทุกท่านที่การติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไป ขอบอกขอบใจอีกทีหนึ่งกับเจ้าของนาและเจ้าของรถเกี่ยว ที่ว่าอนุญาตให้ข้าพเจ้าได้มาถ่ายทำ เพื่อให้ทุกท่านได้ติดตามได้รับชมบรรยากาศอยู่ทางสปป.ลาวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจอีกทีหนึ่งเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบใจสบายดี